อาทิตย์เคลื่อนจันทร์คล้อยคอยเปลี่ยนผัน พาคืนวันหมุนเวียนเปลี่ยนวิถี คราเกษียณเวียนมาหาทุกปี ผันหน้าที่ผันชีวีตามเวลา คุณความดีเจ็ดสิบท่านนั้นประจักษ์ ท่านเป็นหลักแห่งการงานสานคุณค่า คนรุ่นหลังได้เรียนรู้สืบต่อมา แม้ไกลตามิอาจกั้นสัมพันธ์ใจ แม้จะรู้วันเวลาฟ้าต้องเปลี่ยน การเกษียณเวียนบรรจบสบสมัย ดั่งใบไม้ร่วงจากต้นเพื่อผลัดใบ ยังคุณให้มีประโยชน์โปรดมวลดิน ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ล้วนดีพร้อม ผลงานล้อมมากคุณค่าพาถวิล เกียรติยศเกียรติศักดิ์จักโยนยิน หกสิบสี่ ชีวินเกษียณลา อีกหกท่านนั้นเออรี่กันเร็วนัก ท่านวางหลักการเรียนรู้สู้ปัญหา ท่านเริ่มต้นความเกษียณก่อนเวลา เดือนกันยาเดือนเกษียณเปลี่ยนชีวี ทุกๆท่านมุ่งมั่นและสรรสร้าง เป็นแบบอย่างการต่อสู้สู่วิถี แห่งคนเก่ง แห่งคนกล้า แห่งคนดี แห่งกรมแพทย์ทหารอากาศนี้ที่ภูมิใจ ร้อยชีวี ร้อยรัก ถักทอมั่น ร้อยสัมพันธ์ ร้อยไมตรีที่ยิ่งใหญ่ ร้อยเรื่องราว ร้อยศรัทธาพาสุขใจ แม้กายไกลแต่หัวใจให้ใกล้กัน ขอเทวาคุ้มครองป้องประสิทธิ์ จตุรพิธพรชัยให้สุขสันต์ สุขภาพแข็งแรงทรัพย์อนันต์ เกษียณพลันให้เกษมเปรมปรีเทอญ
จากใจถึงใจด้วยสายใยที่ผูกพัน
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพูทันใด เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวายตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
เรียน ข้าราชการกรมแพทย์ทหารอากาศผู้เกษียณอายุทุกท่าน การที่ท่านได้มาเป็นข้าราชการกรมแพทย์ทหารอากาศ ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ โดยเฉพาะที่ท่านที่ได้รับราชการจนครบเกษียณอายุ ถือว่าท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ให้แก่ข้าราชการประเทศชาติและประชาชน ผมในนามของผู้บังคับบัญชากรมแพทย์ทหารอากาศ จึงขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่ท่านได้ให้ความร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนากรมแพทย์ทหารอากาศ และในการดูแลช่วยเหลือประชาชนในหน้าที่ของเรา ผม ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ มีความสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวง ขอบคุณครับ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ก็รักที่เป็นแบบเธอ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันอย่างมั่นคง ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป
Good afternoon, students. How are you?
Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี
ฉัน รักเธอ เสมอ ฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว
อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน หรือไม่ยังมีใคร คิดถึงเธอสุดขอบฟ้า แสนไกลส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอห่วงเสมอทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไร ก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ฝากกับฟ้าและก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราว ฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว
ให้คอยดูแลเธออยู่
ที่ไหน ก็ตาม ส่งความรักให้เธอ
ตรงข้างกายเธอ
รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
เอาเตรียมตัวมาเปิด
สามสี่ต้องมาตกตำแหน่งนี้นะคะ
สี่
ใช่
บอกว่าฉัน รักเธอ
แสนไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ เธอ รักข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล